สวัสดีค่ะ คุณยายตุ้มสวัสดีค่ะ ยายตุ้มบ้านเฮา วันนี้ตื่นสาย เจ็ดโมงครึ่งยายเพิ่งตื่น มีน้อง มีน้องสาวมานอนด้วยแล้วเขาไปเขาก็ล็อกประตูให้หมดเลยเขาไม่รู้ตัวว่าเขาไปตอนไหน คุณยายตุ้มมา วันนี้คุณยายตุ้มว่า มันลูกเล็กอ่ะคุณยายว่าจะกินสักสามลูก นะคะ กินกล้วยหอมกับ กาแฟนี่ดีนะคะ เพื่อสุขภาพ ยายว่าดีนะฮะ ขอให้รวยให้รวยนะคะ วันนี้ ตื่นมาก็พบผ่านแต่สิ่งดีๆ อยากได้อะไรขอให้ได้ อยากทำอะไรขอให้ทำทุกคน วันวันนี้ <laughs> เป็นคนทำงานยืนกินเลยค่ะ ไม่มีสิทธิ์นั่ง ขอกินนี้ค่ะ ขอกินก่อนนะคะ ตอนนี้นะ ตอนนี้ยายกำลังเปิดน้ำใส่สระ <laughs> มันหมด เออไม่ใช่มันหมด มันมันยุบ <laughs> ช่วงที่รอน้ำยายก็กินกาแฟแล้วก็คุยกับลูกหลานนะคุยกับเพื่อนๆนะฮะ กาแฟยายก็ไม่มีน้ำตาลนะ มีแต่กาแฟกับเอนชัวร์ ลูกเล็กอ่ะ ขอเบิ้ลนะ อร่อยจริงๆนะคะ ของมือไม่ของเลย มาใหญ่ เห็นไหมเอ่ยที่รัก นี่มันโดนโดนแดดมากไป โดนแดดมากไปนี่ยายว่านะ โดนแดดมากไป ยายนี่ขี้อวด ตื่นมาก็อวดแล้ว <laughs> นี่คือ งานประจำของยายคืองาน งานนี้ งานขี้อวดนี้ <laughs> งานขี้อวดนี้ ดู ดูไอ้อะไรนะ ดาวเรืองของยายเนี่ยมันก็ขึ้นเต็มเลยนะ แล้วยายจะต้องทำยังไงเนี่ย <laughs> ปอกนาน ยายกล้องหน้าถ่ายอ่ะไม่รู้มันจะเป็นยังไง ไปดูไปดู เลี้ยงมากับมือ <laughs> ลูกสาวมากินตอนท้องลูกลูกคนแรกเลย ใช่ รู้นานแล้วนะ เอาเม็ดมันลอง ลองจิ้ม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  จิ้มใส่ดิน นี่หน่อกล้วย กล้วยนี้ก็ เขาเรียกกล้วยงวงช้างกล้วยฤาษีอะไร แต่เมื่อก่อนหน่อเยอะนะ ยายไม่ได้ดูแลตอนนี้มีสองหน่อ แต่ต้องเรียกคนอื่นมาเอา ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ